สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลก็จะมาบอกเคล็ดลับเพิ่มประสิทธิภาพการดูดนมให้กับลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เคล็ดลับที่ว่านี่คือ การนวดกระตุ้นการดูดกลืนค่ะ บ่อยครั้งที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยสงสัยว่าลูกของคุณพ่อคุณแม่ก็คลอดครบกำหนด มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ทำไมถึงดูดเบา และก็ไม่ยอมดูดเต้านมแม่ หนึ่งในวิธีที่จะช่วยเหลือน้องนะคะก็คือ การนวดกระตุ้นการดูดกลืนค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถทำเองได้ ได้เลยนะคะ หลังจากได้ฝึกปฏิบัติจากพี่กัลหรือคลิปนี้ไปแล้วนะคะ โดยการนวดกระตุ้นการดูดกลืนนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกล้ามเนื้อรอบปากนะคะ โดยเราจะทำประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ก็จะเห็นผลได้เลยนะคะ ข้อควรระวังในการนวดกระตุ้นการดูดกลืนมี สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าน้องมีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นหายใจผิดปกติ ค่าออกซิเจนในเลือดต่ำกว่า เก้าสิบ มีปัญหาการชักเกร็ง เราจะไม่นวดเองนะคะ เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้นวด ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญหรือนักกายภาพบำบัด ข้อสอง ผู้นวดควรตัดเล็บให้สั้นและล้างมือให้สะอาดก่อนนวดทุกครั้ง ข้อสาม เราจะไม่นวดหลังมื้อนมทันทีค่ะ ขั้นตอนการนวดกระตุ้นการดูดกลืน แบ่งเป็นด้านนอกและด้านในริมฝีปาก ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้นิ้วชี้เคาะเบาๆรอบริมฝีปากทั้งบนและล่าง ขั้นตอนที่สอง ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งวางตรงเหนือกึ่งกลางริมฝีปากบน นวดลงมาที่มุมปาก ขั้นตอนที่สาม ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งวางตรงล่างกึ่งกลางริมฝีปากล่าง นวดขึ้นมาที่มุมปาก ต่อไปเป็นด้านในมีสี่ท่า ท่าที่หนึ่ง เป็นการนวดลิ้น โดยใช้นิ้วก้อยนวดลิ้นเป็นวงกลมจากด้านนอกเข้าด้านใน ท่าที่สอง นวดเพดาน ใช้นิ้วก้อยนวดเพดานปากเป็นวงกลมจากด้านนอกเข้าด้านใน ท่าที่สาม นวดกระพุ้งแก้ม ใช้นิ้วก้อยนวดกระพุ้งแก้มโดยการปัดขึ้น ทำทั้งซ้ายและขวา ท่าที่สี่ เป็นการนวดเหงือก ใช้นิ้วก้อยวางตรงกึ่งกลาง เหงือกปัดออกด้านข้างไปยังทางใบหู ทำทั้งข้างซ้าย ข้างขวา เหงือกบนและเหงือกล่าง ในท่านี้ห้ามนวดปัดจากซ้ายไปขวา เพราะจะกระตุ้นการเกร็งของทารก คำแนะนำเพิ่มเติมในการนวด ในแต่ละท่าของการนวดจะทำประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง สำหรับขั้นตอนการนวดในแต่ละท่านั้น พี่กัลแนะนำให้ทำท่าละ ห้าถึงหก ครั้งนะคะ และก็ทำก่อนกินมื้อนม ก่อนกินนมนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นวดได้ทุกมื้อก่อนกินนม จนกว่าลูกจะดูดได้มีประสิทธิภาพดูดแรงขึ้นนะคะ ถ้าลูกดูดดีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องนวดแล้วนะคะ ก็รู้ขั้นตอนการนวดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาฝึกนวดให้กับลูกน้อยได้เลย โดยที่เราจะนวดก่อนมื้อนมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นวดได้ทุกมื้อนะคะ จนกว่าลูกจะดูดดีขึ้น ถ้าใครมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สามารถถามพี่กัลใต้ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่กัลนมแม่ด้วยนะคะ